ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะได้คาดโทษกับหน่วยงานราชการในพื้นที่เลยนะคะหากมีเขาเรียกว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาไฟป่าหรือหมอกควันแล้วก็ปัญหายาเสพติดนะคะจะดำเนินการทั้งวินัยนะคะทางวินัยเนี่ยให้เด็ดขาดเลยค่ะ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดพิษณุโลกครั้งที่ 1 ค่ะ ปีงบประมาณ 2566 หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้นำหน่วยบริการเคลื่อนที่ไปให้บริการประชาชนเพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่โรงเรียนบ้านชาติตระการอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกโดยมีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเปิดกิจกรรมพร้อมกับมอบประกาศเกียรติคุณให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มีผลงานดีเด่นด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในหมู่บ้านด้านการจัดการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันแล้วก็มอบทุนการศึกษากองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชาชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกองทุนสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนพันผักสวนครัวพันปลาและถุงน้ำใจ100ถุงค่ะ
นอกจากนี้ผู้นำท้องถิ่นยังเสนอปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของคนในพื้นที่ให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้ทราบนะคะ นั่นก็คือการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริม พร้อมปรับปรุงผิวจราจร ถนนสายหมู่ที่ 7 บ้านน้ำพึง เชื่อมต่อกับหมู่ที่ 5 บ้านนาม่วงตำบลท่าสแก และซ่อมแซมสถานีสูบน้ำพลังงานไฟฟ้าหมู่ที่ 3 บ้านปากรองตำบลชาติการค่ะ ขณะที่ท่านพ่อเมืองเองนะคะก็แสดงความห่วงใยถึงปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของอำเภอชาติการ ที่ต้องหาทางแก้ไขในพื้นที่ รวมทั้งปัญหาหมอกควันไฟป่ามลพิษ PM 2.5 ปัญหายาเสพติด ซึ่งหน่วยงานราชการและประชาชนต้องหาเบาะแสกวาดล้างจับกุม และหากว่าหน่วยงานราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะดำเนินการทางวินัยขั้นเด็ดขาดเลยทีเดียวค่ะ